ไหลต่อเนื่องอาจารย์เล็กชุมพรสองงวดต่อเนื่อง ไหลยาวๆ เข้าเต็มๆ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด จวดกันต่อ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์เล็กชุมพรค่ะพี่น้อง ทวงบัลลังก์คืนสองงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสองงวดได้หลายละค่ะสำหรับผลงานของอาจารย์เล็กชุมพรเฮาเนาะค่ะ อากาศก็หนาวเย็นแล้วดูแลสุขภาพกันนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel แหน่เด้อค่ะ เป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าทุกอาจารย์ค่ะพี่น้อง เข้าล่างเข้าบนค่ะพี่น้องค่ะ แตกสามตัวอีกนำเนาะค่ะ ฝากกดติดตามช่องนำแหน่เด้อค่ะ ช่องเฮาบ่มีแม่นหลังหวยออกแนวบ่แม่นก็บ่เว้าพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์เล็กชุมพร สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า กันค่ะ อาจารย์เล็ก สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเด้อค่ะ วิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด วิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด ถ้าหนึ่งมา หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า อย่าลืมเด้อค่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันค่ะพี่น้อง ตีลังกากลับเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเจ็ดมา เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด ค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเด้อค่ะ เพิ่นให้จวดสองตัวบนล่างไปกลับเอาค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่อาจารย์เล็กเพิ่นบ่ได้คำนวณมาหลายงวดเนาะค่ะ เพิ่นก็มาทวงบัลลังก์คืนสองงวดไหลยาวๆค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่าหยุดพักไปคิดสูตรใหม่ว่าซั่นค่ะ โอ้ยเนาะสมกับอาจารย์เพิ่นเว้าอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะสองงวดติดสองงวดได้ไหลแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาเด้อค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะพี่น้องคะแล้วก็ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เป็นการแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์เพิ่นค่ะพี่น้องคะสูตรคำนวณเด้อค่ะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะพี่น้องคะมักกะจัดขัดกะผ่านได้เด้อค่ะ ผลงานงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เล็กเนาะค่ะ เทียบกันเบิ่งเด้อค่ะ กับงวดนี้พี่น้อง จวดโลดค่ะพี่น้องคะมักตัวใดก็จวดตัวนั้นโลดค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาสายวิ่งสายรูดของอาจารย์เล็กเนาะค่ะป้าโถวิ่งรูดหนึ่งกับหกเข้าเต็มๆเลยค่ะพี่น้องคะเข้าโตจับคู่ให้พร้อมค่ะพี่น้องโชคๆมันๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้าค่ะพี่น้องให้ไหลต่อเนื่องยาวๆอีกเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ